สวัสดีครับ ผมเอจากร้าน Poshup Car Detailing Center นะครับ วันนี้เราจะพาผู้ชมมาดูกันว่า เนื่องจากมีคำถามมามากมายเกี่ยวกับเรื่องของการ ระหว่างรถที่เคลือบแก้วเคลือบเซรามิก แล้วก็รถที่แรปใสและติ๊กเกอร์นะฮะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะฮะวันนี้เราจะมานำเสนอทีละหัวข้อไปเลยนะครับ หัวข้อแรกก่อนว่าแก้วเซรามิกคืออะไรนะฮะการเคลือบแก้วเนี่ยคือจะเป็นสารเคลือบแข็งที่ตัวถังรถ เคลือบเพื่ออะไร เคลือบเพื่อที่ว่าทำให้รถดูเงาใสตลอดเวลา และการดูแลรักษาปกป้องได้ดีขึ้นอ่าฮะแล้วก็ตัวแก้วตัวเซรามิกเนี่ยแตกต่างกันยังไง แก้วนะฮะเริ่มจากแก้วก่อน แตกต่างกันเรื่องของสารตั้งต้น สารต้นของแก้วเนี่ยคือซิลิก้า ซิลิก้าคือสารที่เขานำไปทำแก้วน้ำที่เราใช้กันทั่วไปโดยเฉพาะเลย มันจะมีความเงาใสนะฮะความแข็งของมันเนี่ยอยู่ได้ที่ประมาณ เจ็ด H นะฮะ H เนี่ยคือหน่วย hardness ย่อเข้ามานะฮะแล้วก็เรื่องของการดู duration ของมัน อายุการใช้งานของมันเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สาม ปีนะฮะ basic เลยคือประมาณ สาม ปี ส่วนตัวเซรามิกแตกต่างกับแก้วไง เซรามิกคือนวัตกรรมใหม่ที่เข้ามาดูแลแทนแก้ว คือเหมือนกับว่ามีความทนทานมากกว่า ปกป้องได้ยาวนานมากกว่า duration ของเซรามิกเนี่ยอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีจนไปถึง สิบ ปีนะฮะ มีความแข็งอยู่ที่ สิบถึง สิบจุดห้า H นะฮะ เก้า พูดผิด <laughs> ประมาณ เก้า เก้าถึง เก้าจุดห้า H นะฮะ ส่วนตัวอ่ะอย่างคันนี้ รถเบนซ์คันนี้นะฮะ คือคันเนี้ยสดๆเลย คือสังเกตได้เลยว่าช่างกำลังทำงานเคลือบอยู่ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะฮะ ถามว่าจุดประสงค์หลักเนี่ยของการเคลือบเซรามิกเคลือบแก้วเนี่ยเพื่ออะไร มันเป็นการเคลือบเพราะว่าหนึ่งเลยลูกค้าไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถนะฮะ ช่วยปกป้องคราบมูลนก ยางไม้ คราบสารเคมีต่างๆ ป้องกันรัง ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซีดเหลืองของตัวรถนะฮะ ส่วนแก้วแก้วกับเซรามิกเนี่ยคือราคาของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆประมาณหนึ่งหมื่นจนไปถึง สามหมื่น บาทนะฮะ อย่างของร้านเราเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท น้ำยาที่เราใช้เนี่ยเป็นของ Opticoat ของอเมริกาแท้ การเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะฮะง่ายๆเลยคือว่าลูกค้าไม่ต้องไป ทำอะไรมาแล้วแค่ล้างสีดูดฝุ่นปกติเลยไม่ต้องไปลงแว็กลงแว็กได้แว็กตัวน้ำลงได้ปกติแต่ว่ามันจะใช้ช่วยในเรื่องของความเงาเฉยๆแต่เรื่องการปกป้องเนี่ยแก้วเซรามิกเนี่ยคือปกป้องของมันดูได้อยู่แล้ว นะฮะแต่ไม่ต้องไปขัดสีอะไรพวกนี้แหละเพราะว่ามันจะมีการกลับเข้ามา maintenance กลับเข้ามาอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้คือประโยชน์ของตัวแก้วตัวเซรามิก นะครับ ส่วนตัวอ่ามาที่ตัว wrap wrap เนี่ยคืออย่างคันเนี้ยจะเป็นการ wrap สี อ่า wrap สีเนี่ยคือถามว่าเพื่ออะไรหนึ่งเลยหลักๆเลยคือว่า เรื่องของความสวยงาม นะฮะการ wrap สีเนี่ยคือ อ่า wrap เนี่ยคืออะไรมันมีสองแบบ มันมีการ wrap สีเพื่อความสวยงามอ่าเปลี่ยนสีรถง่ายๆนะฮะแล้วก็ wrap ใสเพื่อป้องกันป้องกันอะไรป้องกันรอยขีดข่วนหินดีดอะไรพวกนี้คือป้องกันได้ แต่ว่าต้องเป็นตัวตัว wrap ที่ มีคุณภาพหน่อยอ่า ซึ่งถ้าเกิดสมมุติมีคุณภาพหน่อยเนี่ย แน่นอนเลยที่ตามมาเนี่ยคือราคาที่สูงต้นทุนที่สูงขึ้นนะฮะ แรปส่วนใหญ่เนี่ยที่เกิดสมมุติเป็นเกรดดีๆนะฮะราคาจะแตะอยู่ที่ประมาณ หลัก สี่หมื่น อัพจนไปถึงหลักแสนเลย นะฮะ เอาไปที่แรปใสก่อนแรปใสเนี่ยคือ ช่วยปกป้องเรื่องหินดีด รอยขีดข่วนรอยลึกรอยอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยป้องกันได้หมดรอยจะจางหายไปเองนะฮะเจอความร้อนเอาไดร์เป่าอะไรพวกเนี้ยรอยหายเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นพวกแรปสีเนี่ย เพื่อความสวยงามสำหรับคนแบบว่า ขี้เบื่ออ่าคือพอแบบว่าเราใช้รถสีนี้ไปสักระยะแล้วรู้สึกอยากเปลี่ยนสีแค่แรป การทำสีใหม่เนี่ยหนึ่งเลยคือราคาสูง สองเลยคือใช้เวลานานหลักๆเนี่ยก็อย่างต่ำต้องมีหนึ่งเดือนแล้วแต่การแรปพวกเนี้ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน นะฮะและข้อเสียของการดูแลรักษาของมันอย่างหนึ่งเลยเนี่ย คือ duration ของมันเนี่ยอยู่ได้ประมาณ เอ่อสามปี นะฮะอยู่ได้ประมาณสามปีเนี่ยมันก็จะเริ่มเริ่มซีดเริ่มเหลืองแล้ว และเรื่องของการที่ว่าเอ่อเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรพวกเนี้ย ต้องลอกใหม่ ลอกออกใหม่หมดเลยซึ่งจะแตกต่างกับพวกพวกเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก เวลาสมมุติเกิดอุบัติเหตุการเคลมอะไรพวกเนี้ย เราเปลี่ยนชิ้นส่วนมาเนี่ยเราเคลือบชิ้นนั้นใหม่แค่นั้นคือจบ นะฮะ ส่วนเรื่องเอ่อเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยก็คือทั่วไปเลยคือ ถ้าลูกค้าเหมือนกับว่าใช้รถแบบว่าถนอมหน่อยอยู่จอดในที่ร่มอะไรพวกเนี้ยมันก็จะใช้ได้นานแต่เกิดตากแดดบ่อยอะไรบ่อยเงี้ยแน่นอนคือมันก็จะซีดตามตามกาลเวลาของมัน นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าอาจจะให้สรุปว่าระหว่างเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแล้วก็แรปเนี่ย อันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน ต้องแยกแบบแยกเป็นประเด็นต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ว่าลูกค้าต้องการอะไร เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถ นะฮะไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถ เคลือบพวกนี้ไปเนี่ยมันดูแลง่ายฝุ่นเกาะยาก พวกไฟฟ้าสถิตอะไรพวกเนี้ยมันทำให้ ฝุ่นเนี่ยเกาะยากมีระบบ hydrophobic ช่วยไล่น้ำไม่ให้น้ำมันเกาะเป็นคราบน้ำขึ้นมานะฮะดูแลง่ายคือล้างรถอย่างเดียวพอจบเลย ซึ่งถ้าเกิดสมมติไม่สกปรกมากเนี่ยลูกค้าสามารถล้างเองได้เลย นะฮะอันนี้คือการดูแลของมัน ส่วน ตัวเคลือบพวกเนี้ยเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับลูกค้าที่ว่าขี้เบื่อ อ่าขี้เบื่อแบบว่า รู้สึกว่าแบบ กูอยากเปลี่ยนสีรถตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ แต่ข้อเสียของมันคืออะไรคือถ้าเกิดสมมุติลูกค้าเป็นคนขี้เบื่อเนี่ยแน่นอนว่าการแรปรถเนี่ยมีมูลค่า ลูกค้าต้องมีเงินด้วย ไม่ใช่ขี้เบื่ออย่างเดียวคือต้องมีเงินด้วยถึงจะ แรปและเปลี่ยนสีบ่อยๆได้ นะฮะอันนี้คือข้อสรุปเลยคือถ้าเกิดสมมุติถามว่าอันไหนคุ้มค่ากันซึ่งแน่นอนว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยอยู่ได้ประมาณห้าปีเจ็ดปีสิบปีคือมันทำทีเดียวแล้วจบแต่พวกนี้คือ อย่างที่บอกฮะ คือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าสนองนี้ตัวเองแล้วต้องมีทุนมากขึ้น นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับคือสำหรับ ข้อแตกต่างของเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแล้วก็ตัวแรป ซึ่งถ้าเกิดสมมุติลูกค้ามีคำถามอะไรที่ ข้อสงสัยสามารถทางเราเนี่ยสามารถตอบได้เนี่ยเราจะทำคลิปมาตอบสนองลูกค้านะฮะ ยังไงก็ฝากร้าน Poshup ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ